ออซุ่มละสาย เอามีเอาที่ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับ ลุงป้าน้าอา ผู้บ่าวผู้สาวทุกๆคนนะครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับผม หลงจ๋าไทบ้าน CHANNEL คนเก่าคนเดิมนะครับ มื้อนี้ก็เป็นเมนูต้มอึ่งยางครับ อึ่งเผาก็บ่ออกครับ ตกรอบแรกอะ ผมก็บ่ได้ไปไต่ครับ รอบนี้ก็อีพ่อเพิ่นไปไต่มาก็จ่งไว้ 10 กว่าโตครับ ต้มอึ่งยางซดน้ำแซ่บๆเลยครับ เบิ่ง โตมีไข่ก็มีครับ ทั้งไข่ทั้งบ่ไข่เลยครับ เบิ่งโตไข่ครับ โอ้ย เป็นตาแซ่บอีหลีครับ โตไข่ก็หลายโตอยู่เด้อนี่ เบิ่งครับ ซดน้ำแซ่บๆครับมื้อนี้ครับ ใส่ตะไคร้ครับ ใบบักกูด หอมบั่วครับมื้อนี้ มีแจ่วพริกมาพร้อมครับนี่ โอ้ย เป็นตาแซ่บอีหลีครับ เข้ากับทุกเมนูครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ มื้อนี้ก็มากินทุ่งนาครับ เปลี่ยนบรรยากาศมาอีกจักมื้อครับ มื้อนี้ก็มากินอยู่สวนอยู่ไฮ่ครับ มื้อนี้ก็โดนๆค่อยได้มาถ่ายครับ ยุ่งยากนำแก้ฝึกงานหลายครับ มื้อนี้ก็ถือโอกาสดีครับ เอาเมนูบ้านๆนะครับ ของหากินยากอีหลีครับ บ่อีหลี ฝนบ่ตกนี่บ่ได้กินครับ เป็นต้มอึ่งยางครับ เดี๋ยวรอบหน้าถ้าอึ่งเผาออกสิมาต้มสู่พี่สู่น้องครับ มื้อนี้ก็เลย อู้ บอกแล้วก็หิวข้าวแล้วครับ ถ้าว่าพี่น้องทุกๆคนนะครับ อยากต้มอึ่งยางกับแจ่วพริกผงก็แล้วก็ไปแซ่บเลยครับ คำแรกอะคำใหญ่ๆแก้มป่องสองข้างครับ เดี๋ยวขออนุญาตซดน้ำก่อนเลยครับ น้ำนัวๆครับ เอ๊ะ คำโตๆเลยครับ เบิ่ง เอาโตที่มันเป็นไข่ก่อนเลยนี่ เนื้อแบบหวานดีครับ ออกมันไข่พร้อมเด้เนี่ย แจ่วพริกผงครับ แซ่บอีหลีครับ ขออนุญาตแห่นนะครับ ไข่มันครับ ซดน้ำแซ่บๆนะครับ ไข่เกือบเบิดทุกตัวครับ เบิ่งนี่ ตัวนี้ท้องไข่เลย กระดูกออกหลายจักหน่อยครับ <coughs> โตมันก็อาจสิบ่ค่อยใหญ่เท่าอึ่งเผานะ แต่ว่าก็แซ่บครับ จ้ำน้ำนะครับ ข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆ เบิ่งไข่ครับ จ้ำแจ่ว สุดยอดเลยครับ อาหารอีสานเฮา กินต้มอึ่งนำกันครับ ยามเช้าๆ เลยครับ มื้อนี้ก็เลย ว่าสิถ่ายครับ มื้อวานนี้ตอนแลง ถึงฝนสิตกครับ ถึงพายุ โอ้ ไฟดับก็เลยบ่ได้ถ่ายครับ ก็เลยเปลี่ยนมาถ่ายแบบยามเช้าๆ เอาครับ ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ๆ ครับ เบิ่ง โอ้ ผมว่านี่ไข่เกือบทุกตัวอีหลีครับ โอ้ย ซดน้ำแฮงแซ่บครับ จ้ำน้ำลงไปครับ แซ่บสุดยอดครับ โดยเฉพาะตัวที่มันมีไข่นะครับ แซ่บแฮงอีหลี มันมันไข่ครับ ฝนก็ตก ก็ตกบ่ค่อยแฮงครับ ตกเทื่อหน่อยเทื่อหน่อยครับ อึ่งเผาก็บ่ออก เดี๋ยวหาตัวมีไข่เบิ่งยังบ่ครับ ตัวมีไข่จักตัว นี่ครับ ตัวมีไข่อีกตัวหนึ่ง ของไข่อาญะเลยนี่ ผมต้มแบบบ่ได้ผ่าครับ อาจจะบ่เห็นไข่เด้อ เมนูนี้คือบ่อีหลีก็บ่ได้กินนะครับ กระดูกออกจากหลายจักหน่อย เทจักหน่อยครับ สิได้มีความเผ็ด เผ็ดกว่าเก่าครับบัดนี้ ต้มอึ่งเผามื้อนี้ถือว่าแซ่บอีหลีครับ มันไข่ซดน้ำแซ่บๆกับเจ่วพริกนะครับ มื้อนี้ก็เลยกินยังสามโตครับ อิ่มแฮง ถ้าพ่อพี่น้องครับมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องหลงจ๋าไทบ้าน CHANNEL นำเด้อครับ ขอบคุณครับ